สหกรณ์ออมทรัพย์วังพญาไท จำกัด ขอแนะนำ ขั้นตอนการเตรียมตัวการเข้าร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2564 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ขอให้สมาชิกเตรียมตัวดังนี้ 1. จัดเตรียมอุปกรณ์ คอมพิวเตอร์ หรือโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน หรือแท็บเล็ต 2. ดาวน์โหลดติดตั้งโปรแกรม Zoom ลงในอุปกรณ์ให้เรียบร้อย สำหรับโทรศัพท์มือถือ Android สแกน QR Code Play Store สำหรับโทรศัพท์มือถือ iOS สแกน QR Code App Store สำหรับเครื่องคอมพิวเตอร์เข้าสู่เว็บไซต์ zoom.us/download เลือก Zoom Client for Meetings 3. กล้องเว็บแคมสำหรับคอมพิวเตอร์ที่ไม่มีกล้องติดเครื่องมาด้วย 4. หูฟัง 5. เตรียมอุปกรณ์ชาร์จและแบตเตอรี่สำรองไว้ให้เพียงพอเพื่อร่วมประชุมได้อย่างต่อเนื่อง วิธีการลงทะเบียนล่วงหน้าเพื่อเข้าร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2564 และเลือกตั้งกรรมการดำเนินการชุดที่ 39 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ระหว่างวันที่ 16 ถึง 17 พฤศจิกายน 2564 มีขั้นตอนดังนี้ 1. วันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 สมาชิกจะได้รับ SMS เพื่อใช้ในการลงทะเบียน 2. คลิกลิงก์เพื่อเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ 3. คลิกลงทะเบียน 4. กรอกข้อมูลเลขสมาชิกสหกรณ์และหมายเลขโทรศัพท์มือถือ ขั้นตอนนี้สมาชิกต้องกรอกให้ครบทุกช่อง 5. ระบบจะขึ้นให้ตรวจสอบข้อมูล กรุณาตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อย และตอบแบบสอบถาม ท่านเป็นสมาชิกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์หรือไม่ คลิกยืนยันข้อมูล 6. จากนั้นระบบจะแจ้งยืนยันการลงทะเบียน และข้อความแจ้งให้กลับเข้าสู่ระบบอีกครั้งในวันพฤหัสบดีที่ 18 พฤศจิกายน 2564 7. เมื่อสมาชิกลงทะเบียนสำเร็จแล้ว สมาชิกสามารถคลิกเข้าดูกำหนดการและรายชื่อผู้สมัครได้จากหน้าเว็บไซต์ 8. หากสมาชิกยังไม่ได้ทำการดาวน์โหลดติดตั้งโปรแกรม Zoom ขอให้สมาชิกติดตั้งโปรแกรม สำหรับระบบ Android คลิก Play Store สำหรับระบบ iOS คลิก App Store 9. สมาชิกที่ต้องการดาวน์โหลดรายงานประจำปี หรือติดต่อเจ้าหน้าที่ กรุณาคลิกที่เมนูด้านขวาบน ขั้นตอนการเลือกตั้งกรรมการดำเนินการชุดที่ 39 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ในวันพฤหัสบดีที่ 18 พฤศจิกายน 2564 สมาชิกกลับเข้าสู่ระบบอีกครั้ง ผ่านทางเว็บไซต์ที่สมาชิกได้ทำการลงทะเบียนล่วงหน้าไว้ และทำการลงคะแนนได้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา มีขั้นตอนดังนี้ 1. สมาชิกที่ลงทะเบียนล่วงหน้าเรียบร้อยแล้ว คลิกเข้าสู่ระบบ 2. กรอกข้อมูลเลขสมาชิกสหกรณ์และหมายเลขโทรศัพท์มือถือ ตามที่สมาชิกได้ลงทะเบียนล่วงหน้าไว้ คลิกเข้าสู่ระบบ 3. คลิกลงคะแนน ระบบจะเข้าสู่ขั้นตอนการลงคะแนน สมาชิกตรวจสอบข้อมูลอีกครั้ง คลิก Request OTP 4. สมาชิกใส่รหัส OTP ที่ได้รับจาก SMS ภายในเวลา 2 นาที คลิก ยืนยันข้อมูล 5. จากนั้นสมาชิกทำการลงคะแนนผู้สมัคร นายทหารชั้นสัญญาบัตร มีผู้สมัคร 13 คน เลือกได้ไม่เกิน 4 คน และผู้สมัครนายทหารชั้นประทวน มีผู้สมัคร 6 คน เลือกได้ไม่เกิน 1 คน โดยคลิกที่ปุ่มสีแดงเมื่อประสงค์จะลงคะแนน และคลิกที่ปุ่มสีแดงอีกครั้ง เมื่อประสงค์ที่จะยกเลิกการลงคะแนน เมื่อเลือกครบแล้ว คลิก ถัดไป 6. หากไม่ประสงค์ที่จะลงคะแนน เลื่อนลงมา คลิก ไม่ประสงค์ลงคะแนน 7. จะสรุปผู้สมัครที่สมาชิกได้เลือกไว้อีกครั้ง หากต้องการแก้ไข คลิก ย้อนกลับ หากไม่ต้องการแก้ไข คลิก ยืนยัน 8. เมื่อสมาชิกใช้สิทธิ์ลงคะแนนเรียบร้อยแล้ว กรุณาทำแบบประเมินผล โดยคลิกทำแบบประเมิน 9. เมื่อสมาชิกทำแบบประเมินครบทุกข้อแล้ว คลิก ยืนยัน ระบบจะกลับเข้าสู่หน้ากำหนดการ เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่การประชุมผ่านโปรแกรม Zoom แล้วพบกันวันประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2564 ในวันพฤหัสบดีที่ 18 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ